สวัสดีครับ พบกับบ่าวต๊อบครัวบ้านๆอีกแล้วนะครับ วันนี้บ่าวต๊อบจะพาทุกคนมาทำเมนูนี้ครับ นี่คือเมนูปูเนื้อผัดพริกไทยดำนะครับ เมนูนี้เป็นกับแกล้มก็อร่อยนะครับ เข้ากันได้ดีทีเดียวครับ หรือว่าจะเป็นกับข้าวก็แซ่บหลายครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีปูเนื้อนะครับ แล้วก็พริกไทยดำเม็ดครับ พริกไทยดำเม็ดนี่เราจะไปโขลกก่อนนะครับ เราจะโขลกหยาบนะครับ ไม่โขลกให้ละเอียดนะครับ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะตักใส่ถ้วยครับทุกคน นี่ครับ แล้วเราจะได้พริกไทยดำแบบนี้ครับทุกคน ตามด้วยขึ้นไส้นะครับ ขึ้นไส้เราหั่นท่อนนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ต้นหอมของเราก็หั่นท่อนเหมือนกันครับ หั่นท่อนแล้วเราก็จะใส่ถ้วยไว้นะครับ เราจะเตรียมอุปกรณ์ของเราก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปทำนะครับ นี่ครับ ตามด้วยพริกสดผ่านะครับ สำหรับใครมีพริกชี้ฟ้าแดงหรือว่าเป็นพริกสามสี ก็มาใส่แทนพริกสดของเราได้ครับ จะสวยมากกว่านี้ครับ นี่ครับ เราจะได้แบบนี้ครับ แล้วตามด้วยพริกโขลกนะครับ อันนี้พริกที่บ่าวต๊อบโขลกมาแล้วครับ เป็นพริกสดครับ แล้วก็กระเทียมกลีบใหญ่ครับ กระเทียมกลีบใหญ่เราจะทุบ แล้วเราจะสับหยาบครับทุกคนนี่ครับ ทุบแบบนี้นะครับ แล้วก็สับหยาบนะครับ พอสับเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอากระเทียมที่เราสับนะใส่กับพริกโขลกของเราเลยครับ เพราะว่าเวลาเราเอาไปผัด เราจะผัดพร้อมกันครับ ทุกคนมันจะได้หอมครับ อันนี้เป็นหอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่เราจะตัดหัวตัดก้นนะครับ ทุกคน แล้วเราจะเอาสักนิดนึงนะครับ ไม่เอาเยอะครับ นี่ครับ แล้วเราจะไปล้างน้ำก่อนนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนครับ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะครับ สารเคมีก็เยอะครับ นี่ครับ เราล้างน้ำแล้วเราก็ตัดเอาส่วนหนึ่งนะครับ ตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็หั่นเต๋านะครับ นี่ครับ เต๋าประมาณนี้ครับทุกคน นี่ครับ แล้วเราก็เอาใส่กับพริกกับพริกไทยดำเราไว้เลยครับ นี่ครับ จะได้แบบนี้ครับ อันนี้เป็นปูเนื้อที่บ่าวต๊อบหั่นมาเรียบร้อยแล้วก็ล้างสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มผัดกันเลยครับ ทุกคน ไป เราไปเริ่มผัดปูเนื้อผัดพริกไทยดำกันเลยครับ อันดับแรกเราตั้งกระทะนะครับ แล้วเติมน้ำมันพืชลงไปครับ สักเล็กน้อยนะครับ นี่ แล้วราดน้ำมันพืชให้ทั่วนะครับ แล้วเราก็เอากระเทียมกับพริกที่เราโขลกไว้นะครับ มาเคี่ยวให้หอมไปเลยครับ ตามด้วยปูของเราครับ นี่ครับ ปูเนื้อของบ่าวต๊อบนะครับ บ่าวต๊อบจะไม่ลวกนะครับ หรือว่าจะไม่นึ่งมาก่อนครับ บ่าวต๊อบจะผัดสดๆเลยครับ เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะครับ ให้ปูเนื้อของเราหอมไปเลยครับ แล้วเราจะเอาพริกที่เราผ่าไว้กับพริกไทยดำลงมาคั่วด้วยกันเลยครับ นี่ครับ พริกไทยดำจะดับกลิ่นคาวของปูเนื้อได้นะครับ ทุกคน และความเป็นปูเนื้อก็ยังคงอยู่ครับ เพราะว่าเราจะไม่ลวกก่อนมาผัดนะครับ แล้วก็ไม่นึ่งมาก่อนครับ เราต้องการความเป็นปูเนื้อ หรือว่ารสของปูเนื้อยังคงอยู่ครับ รสไม่มีทางหล่นหายแน่นอนครับ สูตรนี้ครับทุกคนนี่ครับ กลิ่นของปูเนื้อก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ความหอมก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ แต่สำคัญคือกลิ่นมันจะฉุนหน่อยนะครับ ทุกคน นี่เราผัดไปเรื่อยๆเลยครับ เติมน้ำซุปครับ หรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ในปริมาณที่มากๆนะครับ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับ เอ้าทำไมใส่น้ำเยอะจัง นี่เมนูผัดหรือว่าเมนูต้มเป็นเมนูผัดนะครับ ทุกคน เพราะว่าที่ใส่น้ำเยอะเพราะว่าบ่าวต๊อบไม่มีการลวกปูเนื้อมาก่อน หรือว่าไปนึ่งมาก่อนครับ เพราะว่าเราผัดสดๆ ปูเนื้อมันเป็นอะไรที่สุกยากครับทุกคน มาปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ทุกคน นี่ น้ำตาลทรายขาว แล้วตามด้วยพริกไทยป่นครับผม นี่ครับ เราก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันสักนิดนะครับ ทุกคน นี่ครับ นี่ แล้วเราก็จัดวางให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ จัดวางแบบนี้ครับ แล้วเราก็รอครับ ให้น้ำมันแห้งครับ ทุกคนทีนี้ นี่ครับ ทุกคน น้ำมันเริ่มแห้งแล้วครับ เห็นไหมครับ แต่เราต้องเปิดไฟอ่อนๆนะครับ ทุกคน ถ้าเราเปิดไฟแรงมากในตอนนี้ ปูเนื้อของเราจะไหม้ได้ครับ ทุกคน เพราะว่าเราไม่มีการลวกมาก่อน หรือว่านึ่งมาก่อนครับ เราต้องการคงทนรสของปูเนื้อไว้ครับ เราจะได้ปูเนื้อที่หอมเข้มข้นและน่ากินมากๆครับทุกคน และไม่ตกรสอย่างแน่นอนครับ นี่ครับ พอแห้งแล้วเราก็พลิกอีกด้านนะครับ ทุกคนนี่ครับ พลิกแบบนี้ครับ ด้านที่มันยังไม่โดนน้ำนะครับ พลิกนี้ เราเปิดไฟอ่อนๆนะครับ เห็นไหม น้ำแห้งเต็มที่แล้วครับ ทุกคน เห็นไหม เราก็เอาหอมใหญ่ของเราลงไปครับ แล้วก็คนสักนิดนะครับ ให้หอมใหญ่ของเราโดนความร้อนครับ นี่ครับ หอมใหญ่ของเราก็จะสุกครับ เพราะว่าเราไม่ผัดนานนะครับ ต้องการให้หอมใหญ่กรอบนะครับ ถ้าผัดนานหอมใหญ่มันจะไม่กรอบ แล้วก็เติมน้ำมันหอยลงไปครับ เพราะว่าน้ำของเราแห้งเต็มที่แล้วครับ เราก็คนสักนิดครับ ทุกคนก็จะเป็นอันเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม แห้งมากครับ แล้วก็ฉุนมากครับ น่ากินมากครับ ทุกคน เราก็ตบท้ายด้วยต้นหอมท่อนนะครับ แล้วตามด้วยขึ้นช่ายที่เราหั่นไว้ครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ เริ่มน่ากินแล้วครับ ทุกคน คนสักนิดครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ทุกคน เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ตักใส่จานได้ครับ นี่ครับ โอ้ น่ากินมากครับทุกคน ทุกคนสามารถไปทำกินได้นะครับสำหรับสูตรนี้ครับ ปูเนื้อผัดพริกไทยดำครับ บ่าวต๊อบบอกเลยครับ สูตรนี้ ถึงน้ำถึงเนื้อแล้วก็เข้มข้นอย่างแน่นอนครับ แล้วก็กลิ่นของปูเนื้อของเราไม่หล่นหายอย่างแน่นอนครับ ทุกคนสูตรนี้ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็อร่อยนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และบ่าวต๊อบฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ไม่พลาดโอกาสในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ